Body Soap คือสบู่ชำระร่างกายห้ามเอามาล้างหน้าทำให้หน้าผิวแห้งตึงนะครับผมในเอ่อครั้งแรกครั้งแรกเอ่อโทษทีครับครั้งแรกครั้งสองอาจจะดีฮะแต่หากเราใช้เป็นประจำเนี่ยเอ่อ body soap จะทำให้ผิวหน้าของคุณแห้งตึงนั่นเองนะครับผมหากใครที่ชอบสบู่ล้างหน้า ผมแนะนำให้เป็น Clear Plus นะ เพราะว่าตัว Clear Plus เนี่ยนะครับเน้นความอ่อนโยนครับแล้วก็ชุ่มชื่นหลังการใช้นั่นเองนะครับผมต่อมานะครับอ่าเรามาดูกันก่อนเลยครับ Clear Plus นะฮะ สบู่ล้างหน้าถนอมผิวสูตรเห็ดไมตาเกะนะฮะ ต่อมา <laughs> เราจะใส่โสมแล้วก็น้ำผึ้งด้วยนะครับผมนะครับผมแล้วเอ่อตัว Clear Plus เนี่ยฮะโทษทีครับผมขอปรับจูนเสียงนิดนึงให้มันเป็นเสียงกลางไม่เอาเสียงเหนื่อยนะครับผมอ่ะโอเค ช่วยในเรื่องของทำความสะอาดอย่างอ่อนโยนครับโดยทิ้งความชุ่มชื้นนะครับ หลังจากที่เอ่อ ล้างหน้านั่นเอง แล้วก็ช่วยทำให้สบายผิวนะครับ สารสกัดจากเอ่อโสมนะครับจะช่วยยับยั้งแบคทีเรียบนใบหน้า โดยใช้สารธรรมชาติ ช่วยลดของการเกิดสิวได้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยดูแลลดเลือนริ้วรอยนะฮะแล้วก็ช่วยในเรื่องของผิวดูแลเอ่อ ให้ผิวแลดูกระจ่างใสมากขึ้นอ่ะ ใครที่ชอบสบู่ล้างหน้า s m o n e Clear Plus ช่วยคุณได้ เออ นะฮะ ต่อมาเอ่อไข่มุกนะฮะ รวมถึงผสมไผ่เจจู เออ นะฮะก็อยากจะบอกว่าสบู่ของเราเน้นความอ่อนโยนชุ่มชื้นหลังใช้นั่นเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดครับทุกท่านครับ เราหากเราชอบสบู่ล้างหน้า เออ หากใครที่ชอบสบู่ล้างหน้านะฮะ ผมแนะนำว่าให้ใช้ s m o n e Clear Plus National Facial Soap